ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าขั้นตอนการทำเนี่ยง่ายมากเลยค่ะ เราใช้แค่เพียงลิงก์ TikTok นะคะในการทำ แล้วก็ที่สำคัญนะคะร้านของเราปลอดภัยไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง Account โดนเด้งโดนแบนภายหลังนะคะ แถมทำไปแล้วเนี่ยถูกกฎ TikTok ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยจริงๆ อันนี้นะคะอุ้มกล้าการันตีเลยค่ะ เพราะว่าเรานะคะทดสอบมาแล้วนั่นเอง Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ในวันนี้เนี่ยอุ้มก็จะมาสอนวิธีการปั๊มวิว TikTok ค่ะ ตอนนี้นะคะกระแส TikTok มาแรงมากๆนะคะ แล้วก็ไม่เคยแผ่วเลย แล้วในวันนี้นะคะ อุ้มจะมาสอนการเพิ่มวิว TikTok นั่นเอง เนื่องจากตอนนี้ popular สุดๆ ส่วนวิธีทำจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ
เริ่มจากเข้าเว็บไซต์ pump for dot com นะคะ จากนั้นตรงการบริการก็เลือก TikTok ค่ะ ตรงแพ็กเกจนะคะ ก็ให้เลือกปั๊มโปรวิววิดีโอ TikTok ค่ะ ตรงช่องลิงก์นะคะ ก็ให้เราไปคัดลอกลิงก์จากวิดีโอใน TikTok นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะไปสอนนะ เข้าไปที่ TikTok ได้เลยค่ะ จากนั้นก็เลือกมาหนึ่งคลิปนะคะ กดจุดสามจุดขวามือด้านล่างค่ะ จากนั้นนะคะ กดคำว่า copy link ค่ะ เท่านี้นะคะ ให้เรานำลิงก์ที่ได้เนี่ยไปวางในช่องลิงก์ จากนั้นนะคะจำนวนก็ใส่ไปตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดสั่งงานค่ะ ยอดเริ่มนะคะ สามร้อยเก้าสิบห้า วิวค่ะ รอไม่นานนะคะ ยอดขยับไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด วิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ยอดขึ้นไวมากๆเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดก็ขึ้นครบแล้วค่ะเพื่อนๆ ประทับใจมากเลยค่ะ ร้าน Follow ไทย
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปการสอนปั๊มวิว TikTok นะคะ จากในคลิปนะคะก็จะเห็นว่ายอดวิว TikTok ทยอยขึ้นจริงค่ะ แน่นอนค่ะ หากใครไปทำงานที่ร้านอื่น หรือว่าไปใช้บริการร้านอื่นแล้วผิดหวังนะคะ อุ้มขอแนะนำร้านนี้เลย เขาชื่อว่าร้าน Follow Thai ค่ะ เขาก็เป็นร้านอันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี Facebook YouTube Twitter นะคะ Trade Lazada Shopee นะคะ เราทำทุกแพลตฟอร์มเลย และถ้าใครนะคะอยากทำกับแอดมินเนี่ยก็สามารถทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอสไซน์ ปั๊ม follow ค่ะ รายละเอียดนะคะ ก็คือตามด้านล่างเลยค่ะ อุ้มขึ้นเป็นไลน์แอดให้ดูแล้วนะคะ เรียบร้อย ในส่วนของวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ